สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาย้ายต้นของบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ มะละกอจ้า ที่ว่าบ่รู้สายพันธุ์ ซื้อเพิ่นมากินก็เอาในเพิ่นน่ะจ้า เอาไปล้าง แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็เอามาเพาะๆ ถมๆ ไว้ที่ในกระถางนี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ ส่วนมากสุก็จั่งซี้ล่ะจ้า ต้นมะเขือเทศก็คือกันจ้า ซื้อเพิ่นมากินแล้วก็จั่งซี้แหละ เอามาถมๆ ปลูกๆ เอาไว้จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ต้นกล้าผักต่างๆ จ้า มื้อนี้ก็แดดดีจ้า แต่ว่าก็บ่ได้ไปสวนจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้ไปสวน เพราะว่าว่างบ่ตรงกันกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็จะเป็นต้นกล้าของกระเจี๊ยบสีแดงจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะได้เอาไปปลูกที่สวนแล้วจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ต้นกล้าผักหลายอย่างอยู่ ก็จะเป็นโคกกะออมจ้า ยังบ่มีเวลาได้ไปเอาไปลงที่สวนจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นต้นกล้ากระเจี๊ยบสีแดงเนาะ นี่จ้ะ กินฟักจ้ะเพื่อนๆ เพาะไว้หลายอย่างอยู่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เดี๋ยวเรามาย้ายต้นบักหุ่งกันจ้ะ ก็จะเป็นดินเก่าดินใหม่ที่ว่าสุได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ดินเก่านี่ก็หมายถึงดินที่เหลือจากที่เราเพาะต้นกล้าผักแหน่ ปลูกผักแหน่ ถ้าเพิ่นเหลือเราก็บ่ทิ้งจ้า บางเทื่อก็เอาไปคืนให้สวนก็มี แล้วก็เอามาผสมปลูกผักต่อก็มีจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ก็แล้วแต่โอกาสนี่จ้ะ นี่จะเป็นดินที่สุผสมดินเก่าดินใหม่ แล้วก็ขี้ไก่พอประมาณนะ รวมกันเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็นั่นจะเป็นน้ำซาวข้าวจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่ก็จะเป็นดินที่สุเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สุจะมาเฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ นี่เด้อ นี่จ้ะ กระถางก็ใหญ่พอประมาณจ้ะเพื่อนๆ กระถางเนาะ ถ้าเฮาย้ายกระถาง ส่วนมากที่สุเฮ็ดสุก็จะเอากระถาง พอปานกลางเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ ก็บ่ใหญ่เกินไปเนี่ย จะมีนี่จ้ะ สุใช้อยู่สองขนาดนี่จ้ะ ขนาดใหญ่ขนาดนี้พอปานกลาง อันนี้ขนาดน้อยจักหน่อยนะจ๊ะ ถ้าเฮาใส่กระถางใหญ่ เฮาก็จะใส่ดินหลาย ถ้าเฮาใส่แบบนี้ เฮาก็จะได้ใส่ดินน้อยจ้ะ ก็แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่สะดวกจ้า จ้ะ นี่จ้ะเพื่อน เฮาเตรียมกระถางเรียบร้อยแล้วก็ มันจะเป็นเศษผัก เศษใบไม้ที่ว่าเก็บมาจากสวนแหน่ แล้วก็เป็นเศษผักเศษอาหารที่เฮาเก็บผักมากินแล้วเฮา ส่วนที่เฮาบ่เอานี่จ้ะ สุก็จะเอามาตากแห้งไว้เรียบร้อยแล้วนี่จ้ะ เอาไปใส่ในกระถางเนาะจ้ะเนาะ ประมาณหนึ่งส่วนของกระถาง แล้วก็เศษผักเศษใบไม้นี่ก็ตัดให้แบบเฮาหยิบใส่สะดวก เพื่อที่จะเอาไปใส่ในกระถางจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ประมาณแค่นี้ แล้วก็เอาดินใส่ลงไปจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ อย่าเฟิ่มใส่เต็มเด้อจ้ะ เฮาอย่าเฟิ่มไปใส่เต็มเนาะ เอาขนาดนี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ นี่ ถ้าบ่พอเฮาจั่งมาเติมใหม่ก็ได้จ้ะ เพื่อนๆ เฮาก็จะเอาต้นกล้าบักหุ่งนี่เนาะ ออกจากกระถางเก่าเพิ่นจ้า ค่อยๆ เฮ็ดเด้อจ้ะเพื่อนๆ นี่ เพิ่นงามอยู่จ้ะเพื่อนๆ งามอยู่ แต่ว่าถ้าย้ายนี่บ่รู้ว่าเพิ่นจะรอดบ่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่เลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำการย้าย กะเอาเนาะ ถ้าที่เหลือเราก็เอาไว้ในกระถางคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ เอาไว้ในกระถางคือเก่า นี่เลยจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ เราก็ได้เอาดินใส่ในกระถางทุกถางแล้วก็ นี่จ้ะ เจาะหลุมง่ายๆ จ้ะเพื่อนๆ เจาะหลุมง่ายๆ เนาะ เจาะหลุมตรงนี้ ลึกพอประมาณจ้ะ เพื่อที่จะเอาต้นกล้าของต้นบักหุ่งของเฮานี่เนาะจ้ะเนาะ เอาลงไปปลูกจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เอาเลยจ้ะ นี่แหละ เฮ็ดแบบนี้แล้ว แล้วก็ นี่จะกดเบาๆ จ้ะเพื่อนๆ กดบริเวณข้างๆ เบาๆ ถ้าดินรู้สึกว่าบ่พอ เฮาก็เอาดินนี่จ้ะ เอาใส่ลงไปอีกจ้ะ นี่เนาะ นี่จ้ะ นี่แหละ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ นี่แหละ แล้วก็จากนี่จ้ะ เฮาก็จะเอา นี่เนาะ เปลือกไข่จ้ะ โรยลงไปข้างๆ เปลือกไข่นี่ก็ เพื่อนๆ ก็สามารถที่จะเอาบดๆ อีกก็ได้จ้ะ แล้วแต่สะดวกเนาะ เพิ่นก็จะไปย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กันอีกรอบหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว ที่จริงอะ เอาหญ้า เอาอิหยัง หรือเศษใบไม้มากลบหน้าดินอีกรอบหนึ่งก็ได้ พอดีสุบ่มีจ้ะ สุก็เลยเอาเนาะ เอาเปลือกไข่นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วนี่จ้ะเพื่อนๆ ไอ้กระถางที่เตรียมไว้นี่ สุก็จะเอาต้นกล้าของบักฮุ่งนี่จ้ะ เอาลงไปย้ายกระถางให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มื้อนี้ก็อากาศดีจ้ะเพื่อนๆ อากาศดี แต่ว่าบ่ได้ไปสวน จะเอาดินเก่าที่ติดมานำเพิ่นนี่ใส่ลงไปนำก็ได้จ้ะเพื่อนๆ บ่เป็นหยังจ้า นี่เนาะ ขุดหลุมกะกะว่าให้ฮากเพิ่นนี่เดินสะดวกเลยจ้ะเพื่อนๆ ให้ฮากเพิ่นเดินสะดวก นี่จ้ะ ปลูกลงไปเลย บ่รู้ว่าจะรอดบ่เด้อจ้ะเพื่อนๆ ลองเฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ พวกสุก็ได้ ถ้าเพิ่นอันนี้เราก็จะได้เอาไปปลูก แต่ว่าต้นบักฮุ่งส่วนมากปลูกอะ ปลูกได้อยู่ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวมาเพิ่นจะบ่ค่อยรอดจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าสุก็จะลองเฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ บ่ได้กินจักเทื่อ ปลูกง่ายอยู่ แต่ว่าบ่ได้กิน เพิ่นตายหมด เพิ่นอันหน้าหนาวมาเพิ่นก็เปื่อยตายจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เดี๋ยวสุก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้า มาเด้อจ้ะเพื่อนๆ มาย้ายต้นอันนี้ บักฮุ่งนำกันจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เนี่ย สุก็ได้เรียงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่จ้ะ เนี่ย จั่งต้นหนึ่งจั่งซี้เพื่อนๆ ต้นหนึ่งนี่เนาะ เฮาก็เอาต้นเพิ่นลงไปแบบนี้ นี่จ้ะ กดดินข้างๆ เพิ่นน่ะจ้ะเพื่อนๆ กดดินข้างๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ ก็พวกสุก็หัดปลูกจ้ะเพื่อนๆ หัดเฮ็ดหัดปลูกเนาะ ก็บ่ได้อันนี้หยังนี่จ้ะ กดเบาๆ เอาลงเบาๆ จ้ะเพื่อนๆ เอาลงเบาๆ แล้วก็เอาดินถมๆ จ้ะ นี่จ้ะเนาะ ลำเลียงต้นเรียบร้อยแล้วก็นี่จ้ะ เอาฮาก ส่วนฮากเพิ่นลงไปจักหน่อย แล้วก็เอาดินข้างๆ นี่จ้ะ เนี่ย กดเบาๆ จ้ะเพื่อนๆ หลังจากปลูกเรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ย ถ้าเฮาคิดว่าในกระถางแต่ละกระถางน่ะ ถ้าดินน้อยเกินไปนะจ๊ะ เฮาก็สามารถที่จะเอาดิน เนี่ย จั่งต้นนี้เนาะ เฮาคิดว่าเพิ่นน้อยไป ดินน้อยไป เฮาก็ นี่จ้ะ เอาดินไปโรยๆ อีกก็ได้จ้ะเพื่อนๆ บ่เป็นหยังจ้ะ นี่เนาะ ค่อยๆ เฮ็ดจ้ะเพื่อนๆ ค่อยๆ เฮ็ดเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็กดเบาๆ จ้ะเพื่อนๆ กดเบาๆ ตรงนี้ ข้างๆ ต้นเพิ่นนี่จ้ะ นี่เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสุก็จะเฮ็ดคือกันหมดจ้าเนี่ย ที่ว่าสังเกตเบิ่ง เอาดินอาจจะน้อยเกินไป โอ้ รถไฟมาพอดี ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะเพื่อนๆ มีเสียงรบกวนจ้า นี่จ้ะเนาะ ค่อยๆ เฮ็ดไป นี่จ้า เดี๋ยวต้นนี้ก็เฮ็ดคือกันจ้ะ บ่รู้ว่าจะรอดบ่เด้อจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย บางเทื่อรอดเอาไปปลูกต้นใหญ่อยู่ บ่ฮอดเป็นดอกจักเทื่อ ตายจ้ะเพื่อนๆ จะเป็นเฮาเอาไปปลูกช้าเกินไปหรือจั่งใด นี่จ้ะเนาะ เพาะไว้นี่ก็เพาะกิน ซื้อเพิ่นมากินยามใดเนี่ย ช่วงหน้าร้อนเนี่ย ซื้อเพิ่นมากิน แล้วก็จะเพาะเอาไว้ แล้วเพิ่นเกิดขึ้นมาก็จั่งซี้ล่ะจะย้าย แล้วก็เอาไปปลูก เฮ็ดแบบนี้ทุกปี <laughs> แต่ก็บ่ได้กินจักเทื่อ แต่ว่าปีนี้ก็บ่เป็นหยัง ค่อยเฮ็ดไปจ้ะเพื่อนๆ จะได้กินบ่เนี่ย บ่อยากจะเลิกล้มความตั้งใจเลยเนี่ย อยากจะปลูกจนได้กินพู้นล่ะจ้า จ้ะเนาะเพื่อนๆ จะเฮ็ดแบบนี้จ้า แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาเปลือกไข่โรยลงไปในทุกกระถางเลยจ้าเพื่อนๆ จ้า จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราสังเกตว่าดินน้อยเกินไป สุก็ได้เอาดินนี่เนาะ เอาไปใส่โรยๆ ข้างๆ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วบัดนี้เนี่ย เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตถอดถุงมือด้วยจ้ะ มา เอาเปลือกไข่นี่จ้ะ โรยๆ ไปไอ้ข้างๆ ต้นของบักฮุ่งนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ จะเป็นการคลุมหน้าดินให้เพิ่นอีกรอบนึงจ้า แล้วก็เปลือกไข่นี่ก็จะไปย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเฮาได้อีกจ้ะ บ่ว่าจะเป็นทุกชนิดนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เนาะ จ้ะ โรยไปเลยจ้ะ บดให้ละเอียดอีกก็ได้จ้ะ แล้วแต่สะดวกจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เนาะ เนี่ย หลังจากนี้แล้วก็จะรดน้ำเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่าต้นบักฮุ่งสุเพิ่นจะรอดบ่เนี่ย นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า จ้า นี่จ้ะก็ได้เนาะ เอาเปลือกไข่โรยลงไปในทุกกระถางของต้นบักฮุ่งเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ แล้วบัดนี้ถ้าเกิดว่าต้นกล้าที่เพิ่นเหลือในกระถางนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าเราอยากจะเอาเพิ่นไว้ก่อน เพื่อไปปลูกซ่อมหรืออิหยังนี่จ้ะ เราก็เอาดินเนี่ยถมๆ ไว้อีกจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ถมลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย หมายถึงรักษาไอ้ต้นกล้าเก่าที่ว่าเราจะเลี้ยงเพิ่นอีกจ้ะเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย นี่จ้ะ เนี่ย แล้วก็หดน้ำธรรมดา นี่จ้ะเพื่อนๆ รักษาต้นกล้าต้นเก่าไว้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ หาเทื่อเพิ่นแข็งแรง เฮาก็จะได้ปลูกต่อจ้ะ เนี่ย ย้ายๆ เพิ่นจักหน่อยนะจ้ะ เดี๋ยวเด้อ สุบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะ ขอโทษ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว หาเทื่อเพิ่นใหญ่ให้เนาะ ดินบ่พอก็เอาดินใส่ลงไปอีกจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เป็นการรักษาต้นกล้าเก่าที่อยู่ในกระถางอันเก่าเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ จ้ะ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวสุจะโรยเปลือกไข่ให้เพิ่นคือกันจ้ะ นี่จ้ะ หลังจากเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆ ก็จะทำการหดน้ำนะจ้ะเพื่อนๆ หดด้วยน้ำซาวข้าวนี่เนาะ ที่เราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย หรือเพื่อนๆ จะใส่เป็นอิหยังเกาะ บล็อกกี้ฉีดก็ได้ แต่ว่าสุจะใส่แบบนี้จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ค่อยๆ หดจ้ะเพื่อนๆ ค่อยๆ หด เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าต้นบักฮุ่งสุนี่ ต้นกล้าแต่ละต้นนี่เพิ่นจะรอดบ่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ แล้วหลังจากที่เฮาย้ายต้นกล้าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาไว้ในที่แดดรำไรเนาะ จั่งบ้านสุนี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เพิ่นจะบ่ค่อยเจอแดดดอก ปลูกผักอีหยังบ่รู้ว่าเพิ่นจะงามบ่นี่จ้ะ แดดเพิ่นทันได้มาเนาะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย แดดจะรำไรอยู่ตลอดเคิ่งมื้อนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่แหละ เอาไว้ในที่แดดรำไรก่อน พอรู้สึกว่าต้นเพิ่นแข็งแรงแล้ว เฮาจั่งเอาไปไว้กลางแจ้ง ให้เพิ่นถืกแดดก็ได้จ้ะ เนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละ รดเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆ ต้นบักหุ่งที่เหลือในกระถาง สุก็ได้เอาเปลือกไข่โรยคือกัน แล้วก็เฮาก็จะหดน้ำคือกันจ้า นี่เนาะ นี่จ้ะ แล้วทุกต้นก็หดให้เปียกชุ่มจ้า จ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นนำสุนะจ้าว่า ต้นบักหุ่งแต่ละต้นเนี่ย เพิ่นจะรอดให้สุบ่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ นี่จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ